สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีหนังสือมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ เล่มนี้เลยค่ะ เล่มอ่านให้แม่ฟังหนึ่ง เป็นหนังสืออ่านภาษาไทยของเด็กๆในระดับชั้นอนุบาล2นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
บทที่ 12 สระอ กอ สะกดว่า กอ กอ ขอ ขอ อ ขอ คอ คอ อ คอ งอ งอ องอ จอ จอ อ จอ ซอ ซอ อ ซอ หอ หอ อ หอ พ่อ พอ อ พอไม้เอกพ่อ หลอ หอ ลอ อ หลอ หล่อ หอ ลอ อ หลอไม้เอกหล่อ หมอ หอ มอ อ หมอ หม้อ หอ มอ อ หมอไม้โทหม้อ มานีรอพ่อ พ่อรอมานี มานีรอแม่ แม่รอมานี มานีรอพ่อแม่ พ่อแม่รอมานี มานีรอพ่อแม่ พามานีมาหาหมอ